สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีในวันอากาศไม่รู้ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝนตกติดกันสองสามวันมาแล้วนะคะ ข้างหลังก็มืดๆหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนๆมาดูผักดิฉันนะคะ มันหนา มัน มันแออัดมากเลยค่ะ ตอนแรกเราก็มาดูอันนี้ก่อนนะ อันนี้เป็น อยู่ในตระกูลพวกเชอร์รี่นะคะ เป็นนี้ อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ลูกเล็กๆอ่ะ มันยังไม่แดงนะคะ อันนี้ซื้อมานะ ไม่ได้ปลูกเองนะคะ <laughs> อย่าเข้าใจผิด เพราะดิฉันคงไม่มีวาสนาที่จะปลูกของขึ้นได้ขนาดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ อยู่ในตระกูลพวกเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ ภาพไปไหนล่ะ ภาพอยู่นี่ อันนี้ซื้อมานานนะคะ ซื้อมาเมื่อ เอ่อ คลิปก่อนนู้นที่ไปช้อปปิ้งนะคะ อันนี้นะคะ เป็นสีม่วงเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ แบล็คเบอร์รี่ปะ นี่นะคะ นี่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  มันเป็นดอก มัน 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 มันเป็นดอก แล้วตอนนี้มันก็ติดเป็นลูกแล้วนะคะ ปีนี้เราซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้คือแบบว่าหู เยอะมากเลยอะ ดกมากเลยนะคะ ปีที่แล้วคือแบบว่าเป็นต้นเล็กๆอยู่เลย ปีนี้มาเราแบบว่าเราทำอันนี้เพิ่มให้เขานะคะ นี่เห็นไหม อุ้ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีเนาะ อุ้ย เยอะว่าด้วยเรื่องการปลูกผักที่ฉันผู้ซึ่งไม่มีประสบการณ์นะคะ ก็ปลูกๆไปเหอะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ต้นพริกนะคะ ไม่คิดว่ามันจะเกิดใช่ปะ ก็เอาตะไคร้มาปักเนาะ เออ ตอนนี้ตะไคร้ก็ติดแล้วนะคะ แล้วต้นพริกก็ดันโผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ซื้อมาแล้วก็ตัดใบออก แล้วก็เอาตรงโคนมันแช่น้ำไว้ พอมีรากงอกเราก็เลยเอามาเสียบไว้ ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นพริก ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดิฉันก็แบบว่ากลัวมันไม่เกิดก็ใส่ไปแบบหลุมหนึ่งแบบหลายเม็ดอะ <laughs> ตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นผักชีดิฉันนะคะ ผักชี โอ้โห ผักชีดิฉันเกิดเว้ย แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะแออัดมากเลยเนาะ ก็ไม่คิดว่ามันจะติด ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิด เออนะคะ <laughs> ต้นมันก็สวยดีนะ แต่ว่ามันติดกันไปหน่อยนะคะ ดูสิ หลุมหนึ่งมีหลายต้นมากเลยนะ ไม่อยากจะเซดนะ <laughs> นี่นะคะ ดิฉันควรจะจับเขาแยกไหมนะคะ ใครรู้บอกหน่อยนะ ฝั่งฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโหระพานะคะ โหระพา โหนี่เอาลงพร้อมกันนะคะจำได้ไหมเทปก่อนนู้นเลยนะคะ ก็คือ ก็ไม่คิดว่ามันจะติดนะคะก็มันก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะหลังจากที่ฝนตกติดกัน สองสาม วันนะคะนี่ก็ ดีขึ้นมาเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาไอ แยกเขาออกหน่อยเพราะว่าบางทีมันแน่นเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะโตไม่สวยเนาะ ฝั่งนี้นะคะจำได้ไหมที่เราบอกว่าเป็นกะเพราฝรั่งนะคะอันนี้ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะติดแล้วเด้อแต่ฝั่งนี้เราปลูกกะเพราแดงนะจำได้ไหมที่เราบอกแต่ทีนี้มันไม่ติดกะเพราแดงแบบปลูกยากมากนะคะทุกๆคนเนาะเราก็เลยย้ายอ่า อะไรอะผักชีตรงนู้นนะคะเพราะว่ามันแน่นกันมากเลยขนาดย้ายออกมาแล้วนะบางส่วนนะคะนี่นะคะเราเอามาปลูกฝั่งนี้นะคะมันก็ยังแน่นอยู่นะสงสัยจะต้องแบบว่าหาที่ไปลงเขาอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราซื้อมาถุงหนึ่งมันก็ได้เยอะใช่ไหมมันก็ได้หลายต้นอยู่เห็นไหมติดแล้วนะคะติดแล้วนี่ติดแล้วเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นมิ้นท์อันนี้มิ้นท์ซื้อมาแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยเขาไว้นะคะ มิ้นท์อันนี้เหมือนกันนะคะดิฉันซื้อมากะว่าจะซื้อมาใส่เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันไม่ได้ใช้ก็เลย เอาอย่างนั้นแหละแบบว่ามันเป็นแค่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เอาไปแช่น้ำไว้ รากมันงอกค่ะคุณดิฉันก็เลยต้องเอามันมาปลูกนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย ส่วนฝั่งนี้นะคะอันนี้จะเป็นโหระพาที่ซื้อมาปลูกนะคะบางอันก็ตายบางอันก็ติดนะคะนี่นะ อันนี้ตายนะ ส่วนอันนี้ก็ติดอันนี้เป็นกะเพรานะคะ อันนี้ก็มะเขือเทศอุ้ยติดดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นลิลลี่ที่เราแยกออกมาเมื่อครั้งก่อนนู้นนะคะที่มันเป็นกอเนาะเราก็แยกออกมานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทานตะวันเนาะนี่ก็เป็นผัก พวก อ่าพาสลีย์อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นใบไทม์นะคะส่วนโรสแมรี่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นมะนาวมะนาวดิฉัน ดอกเริ่มมาแล้วนะคะ มะนาวมะนาวหลังจากตอนแรกสามีคิดว่าหุยมันคงจะไม่เกิดแน่เลยตอนนี้ดอกเริ่มมาแล้วนะคะทุกๆคนนี่เห็นไหมเยอะเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมิ้นท์เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็จะเป็นใบไทม์นี่เอ้ยใบโรสแมรี่นะคะอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวดิฉันจะดึงออก อันนี้ก็จะเป็นแบบต้นหอมนะคะคาโนเปลา แล้วก็เป็น พริกนะคะดอกไม้ตายแล้วนะคะโรสแมรี่แล้วก็ต้นไผ่ดิฉันพอได้น้ำนี่แบบว่าโหยเขียวขจีดีมากเลยนะคะทุกๆคน เนาะ หลังจากนี้ถ้าแดดไอ้ถ้าฝนไม่ตกแดดก็คงมา แล้วก็ดิฉันก็คงจะแบบว่าโอ้โหต้องให้น้ำเขาทุกวันอะเพราะว่าที่นี่อากาศมันค่อนข้างแห้งมากเลยนะคะ จะบอกให้มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะแล้วดินที่เราซื้อมาปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะ จะบอกว่ามันไม่ใช่ดินแบบดินบ้านเราเลยอะเข้าใจปะมันเป็นเหมือนเปลือกไม้ที่เขาเอาไปบดแห้งนะคะ แล้วก็มาผสมนู่นผสมนี่ แล้วเขาก็มาทำเป็นดินขาย พอเราเอามาปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่ซับน้ำนะคะ แล้วก็พอรดน้ำไปอะยังไม่ทันไรแบบน้ำมันทะลุก้นกระถางสักพักหนึ่งแห้งแล้วอะไรอย่างนี้เนาะนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผักดิฉันนะคะ ดิฉันควรจะแยกเขาออกอีกใช่ไหมเออเนาะรอให้วันหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาจับเขาแยกอีกทีนึง มันโตขนาดนี้ถ้าเกิดเราแยกแล้วมันจะตายหรือเปล่าอ่ะเออเราก็ไม่แน่ใจนะคะ ผู้รู้มาบอกหน่อยนะ ตอนนี้ก็เซอะกระเซิงมากเลยนะคะ ดิฉันเพิ่งตื่นนอนแล้วก็มารับวิตามินนะคะ จากพระอาทิตย์เนาะก็มาออกมาดูผักนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีเนาะวันนี้ก็ไปทำงานก่อนนะคะ นี่เอาผักสวยๆมาให้ชมค่ะ ผักชีครั้งแรกที่ปลูกติด <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย